วันนี้ก็มาพบกับสะอาด L.A ช่วยทำนะครับ อยู่ที่สวนครับผมก็ โอ้ภาพจะมืดหน่อยนิดนึงครับ ผมก็ไม่มีแสงสว่างเลย เพราะว่า เมฆมาแล้วครับ ผมก็ คาดว่าจะตก สองสาม วันหรือเป็นอาทิตย์นะครับ ก็ฝนจะตกนะครับ ก็มาพบกับสะอาด L.A ช่วยทำนะครับ ที่สวนครับผมก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามแล้วก็แชร์ให้กับสะอาด L.A ช่วยทำนะครับ ผมตอนนี้ก็อยู่ที่สวนครับผม อยู่ด้านหลังครับ ผมตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็โล่งแล้วมาดูบรรยากาศกันเลยนะครับ ที่สวนครับผม ไปไปเลยครับผม มาครับผมนี่ร่องน้ำครับแรกๆโอ้โหมีหอยด้วย นกก็มากินหอยครับผมหอย หอยปัง นะครับ นี่ก็ต้นมะพร้าวครับผมก็ลงมาตัดที่เหลือครับผม ลงมาตัดที่เหลือครับ นี่ กับสะอาด L.A ช่วยทำครับนี่ด้านหลังที่ผมชี้มาตั้งแต่ด้านขวานะครับ ด้านขวาที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตัดลงเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ ไปเลยครับต้นมะพร้าวไปแล้วนี่ครับ โล่งไหม ไปถึงด้านหน้าโน่นเลยครับ ด้านหน้าอยู่โน่นเลยครับ อันนี้ก็เป็นร่องน้ำทำแต่แรกๆครับ ไหลไปโน่นนี่ครับ ไหลไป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 ถึงโน่นเลยครับ ร่องน้ำครับผม ก็ นี่แหละครับรูปไม่หล่อแต่พอไปได้ครับผม ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ อ่า เครื่องก็ลงอยู่ตรงนี้ครับผม อ่ามาพักแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยครับผมก็ก็นี่ครับ มีตัวนี้ก็เบาแรงลงเยอะนะครับ นี่ดูบรรยากาศด้านหลังนะ นี่โอ้โหด้านหลังต้นมะพร้าวก็โตนะ นี่ครับ ตรงสายน้ำนะครับนี่ครับ นี่ สายน้ำที่เอามาลงตรงนี้ครับ ตรงหัวนะครับ ก็ไปนี่เลย แล้วก็ไปลงตรงโน้นไหลไปโน่นเลยนะครับ อ่านี่ครับต้นมะพร้าวด้านหลังครับ ผมนี่ครับมะเขือ มะเขือเปราะครับ ผมมะเขือพวงนะครับ มะเขือเปราะมะเขือพวงก็อยู่ด้านหลังครับ ผมนี่ครับปลูกคู่กับ คู่กับต้นมะพร้าวเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ ประมาณสักสี่ต้นห้าต้นนะครับ ขึ้นใหม่ก็กำลังขึ้นนะครับ นี่ครับ พอวันนั้นก็ลงมาเก็บนี่แหละครับ นี่ครับ เป็นพวงเลยขึ้นใหม่เลย ดอกก็ยังกำลังขึ้นเลย นะครับ นี่คือด้านหลังครับผม อ่า ช่วงนี้ก็ยังไม่สูบน้ำขึ้นครับ ผมเพราะว่า ฝนตกครับ ตกทุกวัน ช่วงนี้ฝนตกครับ ผมก็ยังไม่ได้สูบน้ำขึ้นเลย ก็เจ็บสายขึ้นมาเก็บไว้นะครับ นี่ด้านหลังครับผม โอ้ยนี่ครับ ด้านข้างเห็นไหม ข้างหมู่บ้านครับผมก็ตัดเรียบร้อยนะครับ ก็ถ่ายให้ทุกคนได้ชมได้รับกันนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ ฝั่งนี้อ่าดูไปครับ ผมด้านหน้าเลยต้นกล้วยตรงนี้ก็ตัดลงแล้วครับ ผมนี่ให้เห็นแต่ต้นมะพร้าวเลยนู่นไกลๆครับ หน้าประตูนะครับ โล่งไปเลยครับข้างกำแพงนะครับ นี่ ครับผมขอบคุณครับ